สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Arduino Creatively นะครับ และวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการควบคุมรีเลย์ให้เปิดปิดไฟด้วยแอป Blynk ผ่านมือถือนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย มาเริ่มจากอุปกรณ์ของเราเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมี1รีเลย์5โวลต์1ตัวนะครับ แล้วก็มีหลอด LED มีตัว NodeMCU V2 พร้อมกับ NodeMCU V2 Shield นะครับ แล้วก็มีลังถ่านสำหรับถ่าน AA 4 ก้อน แล้วก็ถ่าน AA 4 ก้อน ก้อนละ 1.5 โวลต์นะครับ ตอนนี้เรามาดูที่การต่อวงจรกันครับ การต่อวงจรจากแบตเตอรี่ถึง Arduino NodeMCU ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้ขั้วบวกต่อเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ขั้วลบต่อเข้าไปตรงขวาสุดนะครับ จะเห็นคำว่า GND กับ VIN อยู่นะครับ VIN คือให้เอาขั้วบวกเสียบนะครับ GND คือให้เอาขั้วลบเสียบนะครับ ต่อมาครับเรามาดูวงจรตรงระหว่างรีเลย์กับ NodeMCU กันนะครับ จะเห็นว่าสายสีเขียวอ่ะมันเสียบอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งฝั่งนี้นะครับ มันจะเป็นขาของโวลต์ก็คือสีเขียวต่อกับ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็สีดำตรงนี้นะครับ ต่อกับ GND แล้วสายสีเขียวนะครับ เขาให้ต่อไปที่ขาบวกของ LED นะครับ แล้วก็ส่วนขาสีดำเนี่ยให้ต่อขาตรงกลาง เพราะว่ารีเลย์จะได้ไปเชื่อมกับตัว LCD นะครับ เรามาที่วงจรอันต่อไปเลยครับ จะเห็นว่ารีเลย์ตรงนี้นะครับ มันมีอยู่ 3 ขาด้วยกันนะครับ รูตรงนี้นะครับก็คือต่อกับสายสีเขียว ซึ่งสายสีเขียวต่อกับขั้วบวกตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับขาตรงกลางนะครับ เป็นสายสีเหลือง จะต่อกับตรงขาตรงกลางนะครับ ก็คือขา ground คือขั้วลบนั่นเอง พอต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นสายสีส้มก็คือริมสุดนะครับ จะต่อกับเข้ากับขาดิจิตอล 0ของตัว NodeMCU นะครับ อันนี้ก็คือวงจรทั้งหมดของเจ้าโปรเจกต์นี้ครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการใช้งานแอป Blynk กันนะครับสำหรับคนที่มี Account แล้วนะครับ ให้กด Login ตรงนี้เลยนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มาครับ แล้วก็ให้เราใส่อีเมลกับ password ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้ จะเห็นมันจะขึ้นมาว่า Blynk กับ Custom ให้เราเลื่อนไปที่ Custom นะครับ แล้วก็ใส่โค้ด 49.229.108.138 กับโค้ดตรงนี้เป็น 9443 นะครับ แล้วก็กดล็อกอินได้เลย พอเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาครับ ให้เรากด New Project แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ ผมจะตั้งชื่อว่า 1 อ่ะ 2 ก็ได้ครับ อ่ะ แล้วก็ให้เลือก device เป็น ESP 8266 พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิก create ตรงนี้เลย อ่ะ เราก็จะได้อย่างนี้มา แล้วก็ให้เรากดไปตรงบวกตรงนี้นะครับ เป็นครับ กดบวก แล้วให้เรากดไปตรง Style Button ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายมันนิดนึง ขยายให้มันใหญ่ขึ้น อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ แล้วก็ตั้งชื่อเลยครับ on ผมตั้งชื่อว่า on แล้วก็ให้เลือก pin ตรงนี้ว่าเป็นดิจิตอล GP 16นะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็น switch แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วถ้าสมมติ เราอยากได้ Auto Token นะครับ มันจะมี Auto Token ให้เราเอาไปใส่ในโค้ดของเราก็คือ จะเห็นคำว่า email all กับ copy all นะครับ ให้เราอีเมลก็ได้ครับ มันก็จะส่งไปในอีเมลที่เราล็อกอินครับ ส่วนถ้าเรากด copy นะครับ มันก็จะ copy ไว้ในโทรศัพท์ของเรา แล้วก็ค่อยเอาไปใส่ในโค้ดได้เลยนะครับ แค่นี้มันก็จะเสร็จแล้วครับสำหรับแอป Blynk ของเรา ต่อมานะครับ เรามาดูโค้ดกันเลย โค้ดอันนี้นะครับ วิธีแรกก็คือเราต้องเข้าไปใน Tools แล้วก็เลือกบอร์ดให้เป็น NodeMCU 1.0 นะครับ แล้วก็ให้ตรวจสอบว่า Library ของเราอันเนี้ยมันขึ้นสีส้มแล้ว ถ้ามันยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Tool แล้วก็ตรวจสอบให้มั่นใจว่าเราเลือกบอร์ด NodeMCU แล้วนะครับ โอเค พอต่อมาครับ จะเห็นชา Auto Token นะครับ เอ้ตรงนี้นะครับ เราต้องใส่ Auto Token ที่เราได้มาจากที่เราสร้างแอป Blynk เมื่อกี้นะครับ มันจะขึ้นหรือส่งมาใน Gmail ของเรานะครับ แล้วส่วน Wi-Fi ID ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่ username ของ Wi-Fi บ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็ Wi-Fi password ก็ให้ใส่ password ของ Wi-Fi ของบ้านเราไปนะครับ ส่วน ก็สำหรับใครที่ <coughs> ใช้เซิร์ฟเวอร์ของ Blynk นะครับ ให้ ใช้โค้ดตามนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติใครไม่ได้ใช้เซิร์ฟเวอร์ของ Blynk นะครับ ให้เรา เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ไม่ต้องเอาเจ้า Blynk IoT ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำสั่ง blynk run ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกดอัปโหลดโค้ดเลยนะครับ โค้ดอันนี้นะครับจะอยู่ตรงใต้ลิงก์ description ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งมันจะลิงก์ไปเข้าเว็บไซต์ของเราแล้วก็สามารถกด copy มาได้เลยนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา กดเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปในมือถือของเรา แล้วก็กดเริ่มได้เลยครับ กดแล้วนะครับ NodeMCU ไฟมันก็จะสว่างขึ้น จากนั้นถ้าเรากด on นะครับ ติ๊งติดแล้วฮู้ หลักการทำงานนะครับ ก็จะเป็น NodeMCU เนี่ย จะเข้าไปเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi ของเรา แล้วก็จะเชื่อมต่อกับ Blynk Server นะครับ ซึ่ง Blynk Server มันก็จะเชื่อมต่อเข้ามากับมือถือของเรา ซึ่ง มือถือของเรากับเจ้าตัว NodeMCU ไม่จำเป็นต้องเป็นเครือข่าย Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ สามารถเป็นเครือข่ายอะไรก็ได้ที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของมันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ